สวัสดีครับ วันนี้บ่าว เอ็ม DIY นะครับจะมาทดสอบนะครับ ทดลองแก้ไขปัญหาเจ้า Android TV นะครับเป็น Hisense tv นะครับ รุ่น สี่สิบสาม อี เจ็ด จี นะครับหรือว่าเป็น Android TV ของ Hisense นะครับรุ่นขนาด สี่สิบสาม นิ้วนะครับ อาจจะเป็นโมเดล อี เจ็ด จี นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปขึ้นภาพกราฟิกไว้ให้ด้วยนะครับ อาการของเจ้าตัวนี้นะครับก็คือเมื่อคืนนะครับ อยู่ระหว่างดูทีวีอยู่นะครับ ไม่ได้ต่อกล่องภายนอกนะครับ เปิดแอป Android TV นะครับ ก็เป็นแอปดูซีรีส์นะครับ ปรากฏว่ากำลังดูอยู่ครับ จอดับไปเลยนะครับ มืดนะครับ จอดับนะครับ ประมาณห้าทุ่มนะครับ ของวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะครับ สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็คือเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ ยี่สิบเจ็ดทับสิบเอ็ด สองศูนย์สองสี่ นะครับ ก็ครบ สาม ปีพอดีนะครับ ที่ซื้อมานะครับ ซื้อมาตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เลย สาม ปีมานิดๆครับ อาการนะครับ ดับระหว่างดูนะครับ แล้วก็มีไฟสีแดงกระพริบอยู่ตรงนี้นะครับ เหมือนไฟบอกสถานะนะครับ กระพริบกระพริบกระพริบนะครับ ผมก็ได้ลองถอดปลั๊กนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้ทั้งคืนนะครับ แล้วก็ลองเปิดใหม่นะครับ เมื่อเช้าไม่ได้ ก็เลยแชทไปถามทาง ไลน์ Official ของผู้จำหน่ายนะครับ เขาก็ได้แนะนำขั้นตอนแก้ปัญหาเบื้องต้นมานะครับ นี่ครับก็รีโมทก็ประมาณนี้นะครับ รีโมทนะครับ เมื่อเช้าผมไม่ได้เปลี่ยนฐานนะครับ ใช้ฐานที่เขาแถมมาตั้งแต่ สาม ปีที่แล้วนะครับ ผมก็ลองเปลี่ยนฐานรีโมทดูนะครับ ยังไม่ได้ทดสอบทดลองนะครับ ก็จะมาลองทดสอบพร้อมกับถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูเลยนะครับ วิธีที่ทางผู้จำหน่ายเขาบอกนะครับ ก็คือหนึ่งนะครับ ให้ทำการถอดปลั๊กนะครับ แล้วก็ถอดสายเชื่อมต่อที่เราเชื่อมต่อหลังทีวีออกทุกเส้นนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการถอดออกทั้งหมดแล้วนะครับ นี่ครับดูครับ จุดเชื่อมต่อทุกจุดเชื่อมต่อนะครับ ผมได้ทำการถอดออกหมดแล้วนะครับ เหลือแค่สาย power นะครับ เขาบอกว่าทิ้งไว้อย่างน้อย ยี่สิบ นาทีนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นภาพกราฟิกประกอบให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะครับ อ่ะนะครับ ก็ผมถอดไว้เกิน ยี่สิบ นาทีแล้วนะครับ เพราะว่าถอดทิ้งไว้ตั้งแต่เมื่อเช้านะครับ แล้วทางตัวแทนจำหน่ายนะครับ หรือว่าฝ่ายบริการเขาก็ได้บอกว่าให้เรานะครับ เปลี่ยนลองเปลี่ยนจากจุดเชื่อมต่อปลั๊กพ่วงนะครับ ให้ลองไปเสียบกับจุด ปลั๊กนะครับ จุดปลั๊กไฟที่ เดินสายมากับทางผนังอาคารเลยนะครับ ซึ่งมันไม่สะดวกนะครับ ผมก็เลยไม่ได้ทำตามเขา แต่ว่า ยืนยันว่าปลั๊กพ่วงตัวนี้นะครับ เป็นปลั๊กคนละตัวกับที่ใช้งานประจำนะครับ แล้วก็เมื่อสักครู่นี้ก็ ใช้งาน เตาแม่เหล็กไฟฟ้าที่กินกระแสถึงประมาณ ห้าหก แอมป์นะครับ ทดสอบใช้งานแล้วมันก็ปกตินะครับ ผมก็เลยจะ มาลองเสียบใช้งานดูนะครับ โอเคนะครับทำทุกอย่างแล้วนะครับ ถอดปลั๊กทิ้งไว้ ยี่สิบ นาที ถอดสายเชื่อมต่อนะครับ แล้วก็เปลี่ยนอุปกรณ์ปลั๊กพ่วงปลั๊กเชื่อมต่อให้มันมี ยืนยันว่ามีสัญญาณไฟนี่ครับ ก็มีสัญญาณไฟมานะครับ ก็จะเสียบเลยครับ อ่านะครับ แล้วก็ทดสอบเปิดสวิตช์นะครับ นี่ครับ มีไฟนะครับ เพื่อนๆดูนะครับ ดูที่จุด ไฟตรงนี้ครับ ที่เป็นไฟแจ้งสถานะตรงนี้นะ เดี๋ยวผมจะใส่ที่ตั้งกล้องไว้ก่อนนะครับ จะได้ นี่ครับ มันจะกระพริบแบบนี้ครับ ไม่ติดนะครับ เดี๋ยวลองกดปุ่ม power มันจะมีปุ่ม power ที่ใต้ไฟตัวนี้นะครับ กดเปิดดูครับ กระพริบเหมือนเดิมครับ หยุดนะครับ หนึ่ง สอง สาม กระพริบสามครั้งแล้วก็หยุดนะครับ หนึ่ง สอง สาม เป็นแบบนี้ครับ ไม่ติดนะครับผม อ่า เดี๋ยวเราจะลอง กดปุ่ม power ที่รีโมทดูครับ ไม่ติดเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆนะครับ สรุปว่าวิธีแก้ไขปัญหาเบื้องต้น นะครับสำหรับอาการแบบนี้นะครับ ที่ทางผู้ผลิตตัวแทนจำหน่ายเขาแจ้งมานะครับ แก้ไขไม่ได้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ ผมจะส่ง คลิปวิดีโอตัวอย่างการทดสอบไปให้ทางฝ่ายบริการลูกค้านะครับ ฝ่ายบริการหลังการขายฝ่ายซ่อมบำรุงนะครับ เขาพิจารณาดูว่ามัน เสียหายยังไงนะครับ หรือว่าโค้ด สัญลักษณ์ไฟกระพริบสามครั้งแบบนี้นะครับ มันหมายถึงอะไรนะครับ ก็ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็ ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ